อะไร
มึงได้เปิดเสียงใหม่ไหม
มาให้กูเล่นให้กูเล่นกูเล่นกินนะให้กูเล่น
เดี๋ยวพัดมันเล่นหลายรอบนะหลายรอบนะ
แม่งจะแกล้งนะ เออพาดกันพาดกัน
กด slow motion ครับ นี่มันคือการ slow นะครับ slow motion อย่างรุนแรงครับ ดูสิครับ เก็บปลาได้แล้วครับ
<laughs> อย่าเลยเฮีย
เออแต่
ชนแรงเราด้วยครับ
ใส่หม้อใส่หม้อ
เฮ้ยเฮีย แขเกมอยู่
cast เกมครับ
นั่งกลาง
เฮ้ยดูนะ ดูนะโอ้ดูนะ
โอ้ได้ปลาตัวที่สามแล้วครับ
โกหก โกหก
โอ้ยเพนกวินมาแล้วครับ เพนกวินมาโหสามตัวครับ
โกหกโกหกว่ะ
ไม่ได้กูแขนอยู่ดี
ฮะ มึงอ่านอยู่
โอเค
แขนกากๆไอ้เหี้ย
โอ้โหกระโดดไปแล้วครับ
โอ้เล่นในเล่นในหิ่ง
มึงจะ
ได้ปลาหนึ่งตัวครับ
<laughs> หน้าที่ไอ้เหี้ย
ใส่หม้อใส่หม้อวะหม้อ
เก็บปลาเก็บปลา
โอ้ตายหมอบครับโอ้โหค่าตัวอีตัวเดียวก็ขึ้นสวรรค์แล้วครับ
ใส่หม้อใส่หม้อ
โอ้โหขึ้นสวรรค์แล้วครับ
ขึ้นแม่พ่อนะครับสวัสดีครับ
ขึ้นสวรรค์แล้วครับ โอ้โหของอย่างเยอะครับ
โอ้โหยังงามครับผมยังงามครับเอาไปแล้วครับลงมาแล้วลงมาแล้วตอนนี้ครับกำลังวิ่งไปวิ่งมาสักพักแล้วครับกระโดดหนึ่งจับสองจับสองจับ พ่อมึงตายใจกันที่แม่งตุ้มตุ้มตามตุ้มตาม กินปลาครับกินปลากินตัวดี
ได้ปลาสองตัวแล้วครับ โอ้โห
ได้ตังค์กี่เบ้าเนี่ย
ไปแล้วครับ ได้สองล้านนะครับสามล้านแล้วครับ
ซ้ำ
โอ้กระโดดกระโดดไป โอ้โหเก็บหัวใจครับ โอ้เพนกวินมาแล้วครับ
เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตาย
ปลาสองตัวเพนกวินจะแบ่งกันยังไงครับ
ปลาฉลาม อุ้ย อุ้ยอุ้ยผู้ผู้ผู้ระเบิดตุ้มตาม
เมื่อกี้กล้องกล้องสีแดงไอ้กล้องสีทองทำไมไม่เก็บวะ
สีทอง เมื่อกี้กล้องสีทองเอาเลย สีทองมันลืมเกมนะครับ
โทรศัพท์ใคร
ไม่ไม่
จะแคสเกมนี่ว่า
กูแคส
คนแคสเกมที่ดูได้จะเป็นบ้าแล้วเนี่ย
ชื่อเว็บ
เออ
อะไรนะอะไร
ไม่ต้องซื้อแล้วไม่ต้องซื้อ
อ๋อไม่ซื้อครับผมแค่นี้แหละครับพอครับจบ
ขอจบคลิปแล้ว